ฝนตกบ่เมื่อคืนนี่ ฮะ
ถ้าได้ปลาพวกโตมาแต่เช้า
มึงมานี่บ่แต่เช้า
ฮะ
มึงลงมานี่เลยบ่
มาแต่โนนสมบูรณ์
โอ้ โนนสมบูรณ์เติบ ไปหม้อง มาสองมื้อแล้ว ล้างแค้นทันสำเร็จ
ลูกปลานิลหลายเนี่ย
นี่ลูกปลากา ข้ามองกูอยู่ปะ
เส้นมันจึงจะฆ่า
5 เส้น
พุ้นได้เนาะ เขื่อนที่พุ้นได้เนาะ หม่องพุ้นได้เนาะ
ขาของบ่ได้หม่อง
ใส่หม่อง ใส่หม่อง
ใส่เนี่ยไปฝาก
มองบ่ได้ใส่บ่
บ่
เบ็ดอย่างเดียว
เบ็ดอย่างเดียว เบ็ดหมากเดียว คันเดียว
คิดมันฝาก เก่ามันมาอาศัยอยู่นี่ มันขึ้นมานี่นะ เหมือนกูพากันไล่
นั่น คันสิซิด คันสิซิดน่ะ นั่งซิดเทิงหั่น
ปลาไง
นั่งฟาดอยู่เทิงหั่น
เขามาเอาหว่านก็หลายเติบ
ปลาหูบ่กินนะ กินแต่ปลาสูตร
ปลาสูตรก็มีคือกัน
มองไผล่ะเนี่ย คือหล่อม
มันสิบ่คือของเฮาบ่
ฮะ บ่
ของพวกเพิ่นนี่ล่ะ ที่กูถิ่มปุ่มบางใหญ่มาหาสิ กดแม่งเลยเอาบ่ได้
เอาบ่ได้ เอาบ่ได้ สร้างบ่ได้
โอ้ เหยื่อเพิ่น <laughs> คือบ่เอาเหยื่อสดๆ เลย
เฮ็ดบ่เป็นครับ เฮ็ดเหมือนแท้ ตีปลาสูตรที่
เอาไปเบิ่งมองเบิ่งแมงเฮาที่บ้าน แหเอ็นบ่มีเว้ย
สีดำ
กำลังมา มันก็เข้าป่า
โลดเรือจอดซะนั้น
คือว่าออกก่อน
ออกก่อนแล้วเพิ่นไปเฮ็ดอิหยัง